สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับผมบอมเบิกบาน ในรายการข่าวธนาคารเวลาโดยโครงการหนุนเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานตามแนวคิดธนาคารเวลาในพื้นที่นำร่องชุมชนเขตเมืองเพื่อรองรับสังคมสูงวัย ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ครับ ในวันนี้ครับโครงการได้ร่วมกับบริษัท LPP Property Management จำกัดนะครับจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับจัดขึ้นที่ห้อง 414 ชั้น 4 อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสสส.ครับอยู่ที่ซอยงามดูพลีจังหวัดกรุงเทพนะครับโดยในงานนี้ครับมีเจ้าหน้าที่ LPP เข้าร่วมจำนวน 44 คนครับมีผู้รับผิดชอบโครงการก็คือผมเองนะครับและผู้ประสานงานโครงการเข้าร่วมด้วยนะครับรวมทั้งสิ้นก็เป็น 46 คนนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ครับก็เกิดขึ้นจากการที่โครงการของเรานะครับได้ทำงานร่วมกับบริษัท LPP Property Management จำกัดนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทในเครือ LPN ครับก็ได้มีการสื่อสารกันมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับถึงข้อท้าทายในการดำเนินงานธนาคารเวลา ในพื้นที่นำร่องซึ่ง LPP ก็ได้รับรู้แล้วก็พยายามสื่อสารกับโครงการมาโดยตลอดครับว่าธนาคารเวลาเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ มีความจำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจแนวคิดไปจนถึงแนวทางการปรับใช้ในพื้นที่ครับซึ่งที่ผ่านมาทาง LPP เขาก็ได้เปิดโอกาสให้โครงการได้สื่อสารกับผู้จัดการชุมชนนะครับแล้วก็ในครั้งนี้ครับก็ได้เสนอให้เราเนี่ยครับสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการชุมชนโครงการครับก็เลยร่วมมือกับ LPP ครับในการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครั้งนี้ขึ้นมาครับให้กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่อยู่ในช่วงฝึกอบรมงานนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการชุมชนนะครับจำนวน 39 ชุมชนครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก LPN Academy นะครับบรรจุเรื่องธนาคารเวลาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมพนักงานในรุ่นนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการยกระดับการทำงานของพนักงานให้สามารถใช้ระบบธนาคารเวลาเป็นเครื่องมือสร้างพื้นที่ความสุขเกิดชุมชนน่าอยู่ ซึ่งเป็นแนวคิดหลักขององค์กรนะครับในงานนี้ครับโครงการก็ได้เล่าแนวคิดธนาคารเวลาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปรับใช้ธนาคารเวลาในคอนโดครับซึ่งแนวทางการปรับใช้เนี่ยนะครับก็ได้มาจากการ ทดลองดำเนินงานในพื้นที่นำร่องครับมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานั่นแหละครับนอกจากนี้นะครับโครงการก็ยังชี้ชวนให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยครับได้เห็นถึงประโยชน์ของการนำระบบธนาคารเวลาเนี่ยไปปรับใช้ในพื้นที่ครับทั้งในด้านการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนแล้วก็ยังสามารถลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยนะครับซึ่งจากการสำรวจของ LPP ครับพบว่าลูกบ้านเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับแรกครับในขณะที่คณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดครับจะให้ความสำคัญกับการลดค่าใช้จ่ายมากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ครับทางโครงการเองก็ได้มีการทำ แบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับใช้ธนาคารเวลาในพื้นที่นะครับ ก็ทำแบบสอบถามอยู่จำนวน 2-3 คำถามนะครับคำถามแรกครับเราก็ถามไปว่าการใช้ระบบธนาคารเวลา เพิ่มการมีส่วนร่วมจัดงานประจำปีเนี่ยทางผู้เข้าร่วมเนี่ยเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็พบว่าชอบทั้ง 100% เลยครับโดยให้เหตุผลไปในทิศทางเดียวกันครับว่าแนวคิดการใช้ระบบธนาคารเวลาเพิ่มการมีส่วนร่วมในการจัดงานประจำปีเนี่ยเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างฝ่ายจัดการและเจ้าของร่วมให้ได้ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนแล้วก็ยัง ช่วยประหยัดงบประมาณด้วยครับ ข้อที่2ครับก็คือเราก็ได้ทำแบบสำรวจสอบถามนะครับว่าการใช้ระบบธนาคารเวลาดำเนินงาน Zero Waste เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเห็นว่าเป็นอย่างไรกันก็พบว่าผู้เข้าร่วม 91% ครับบอกว่าชอบนะครับโดยให้เหตุผลว่าประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนอีก 9% เนี่ยก็ตอบว่าก็ดีครับเหตุผลก็คือไม่แน่ใจครับว่าจะได้รับความร่วมมือมากแค่ไหนเนาะ แล้วก็มีคำตอบบางคำตอบก็บอกว่ามีหลายขั้นตอนเกินไป บริการจากส่วนกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ฟรีอยู่แล้วมีบริการเพียงส่วนน้อยนะครับที่จะต้องเสียเงินนะครับจึงไม่ตอบโจทย์ในส่วนของการนำเครดิตมาแลกรับบริการจากส่วนกลาง คำถามข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราขอข้อเสนอแนะส่วนใหญ่ก็ตอบว่าต้องการแผนงานขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนและทีมสนับสนุนการทำงานครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ